สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับ ก็มาที่อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัยนะครับ วันนี้ พามาชม ทะเลแหนแดงนะครับ ที่เราได้ทำการปล่อยแหนแดงไว้นะครับ หลายท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเพาะเลี้ยงขยายแหนแดงนะครับ แต่ไม่ใช่ที่นี่นะครับ ที่นี่ใช้ระบบเปียกสลับแห้งแกล้งแหนแดงนะครับ ก็โตขยายเต็มพื้นที่นะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับการ ทำเป็นโรงงานปุ๋ยนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับแหนแดงที่ได้จากการขยายที่นี่นะครับ ก็จะเอาไปตากแห้งนะครับ เพื่อทำปุ๋ย เอาไว้สำหรับหว่านลงนาต่อไปนะครับ อัตราการขยายตัวของแหนแดงนะครับ ก็อยู่ที่ 1 กิโลกรัมต่อ 1 ตารางเมตรนะครับ ก็ลองดูพื้นที่ที่นี่ดูนะครับ ว่ากว้างขวางขนาดไหนนะครับ ตอนนี้เต็มไปด้วยแหนแดง ก็ถ้าเลี้ยง ให้น้ำท่วมขังตลอดนะครับแหนแดงก็จะมีในเรื่องของศัตรูธรรมชาติเนี่ยมารบกวน เราจึงต้องใช้เทคนิค เปียกสลับแห้งแกล้งแหนแดงเข้ามานะครับ เพื่อให้ แหนแดงเนี่ยมีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ต้านทานโรคแล้วก็แมลงที่จะมาทำลาย ดูนะครับ อันนี้เต็มพื้นที่เลย ตรงนี้เป็นแปลง ขยาย เป็นแปลงอนุบาลกล้านะครับ ที่เราเลี้ยงแหนแดงเอาไว้นะครับ เยอะจริงๆ